Jin Wellness ให้คุณค้นพบความหมายใหม่ของชีวิต จากแนวคิดการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมของ Jin Well-being County ที่เน้นการดูแลเชิงป้องกันและส่งเสริมสุขภาพ ทั้งร่างกาย จิตใจ และจิตวิญญาณ สู่การผสมผสานระหว่างการรักษาดูแลทุกรอบด้าน เพื่อเกิดองค์รวมของการดูแลสุขภาพที่ดีในแต่ละบุคคล จากการประสานร่วมมือกันของทีมการแพทย์และสหวิชาชีพ ที่ Jin Wellness Clinic เราออกแบบโปรแกรมดูแลและส่งเสริมสุขภาพเชิงป้องกัน โดยเน้นที่การปรับสมดุลของร่างกาย จิตใจ จากภายในสู่ภายนอก วินิจฉัย รักษา และป้องกัน พร้อมส่งเสริมสุขภาพที่ดีแบบองค์รวม ด้วยโปรแกรมตรวจสุขภาพแบบ Personalized Wellness Analysis เพราะเราเห็นและเข้าใจในความแตกต่างระหว่างบุคคล Jin Wellness Clinic มุ่งดูแลสุขภาพเชิงป้องกัน ทั้งยังช่วยวางแผน ดูแล และชะลอความเสี่ยงจากโรคภัยต่างๆ เพราะต้องการให้ร่างกายของคุณแข็งแรง สมบูรณ์ที่สุด เพราะเราเข้าใจถึงปัจจัยและความแตกต่างแบบปัจเจกบุคคล เพื่อให้คุณมีความสุขและอายุที่ยืนยาว Jin Wellness Clinic ให้คุณค้นพบความหมายใหม่ของชีวิต